จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้งมีเธอและฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไงให้เป็นความคิดถึง แม้นาน เท่าไรเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อน คืนวัน ให้หวนได้ไหม ทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไปเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ